ขอความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า พลีห้าอย่าง คำว่าพลีในความหมายต่างๆก็คือการบวงสรวง การบูชา การขอแบ่ง หรือว่าการเชิญ อีกอย่างหนึ่งก็คือการ เสียสละ ฉะนั้นในทางพุทธศาสนาก็ เน้นในเรื่องของการเสียเสียสละมากกว่า ในประการแรกก็คือญาติพี การส่งขอญาติ เราเกิดมาบนโลกนี้เราก็มีญาติพี่น้อง ที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อาฉะนั้นการส่งขอญาติจึงเป็น สิ่งที่จำเป็น ในทางพุทธศาสนาก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าเพราะว่ามันจะเป็นเครื่อง ผูกน้ำใจ ของญาติเอาไว้ เพื่อการช่วยเหลือ ในยามที่ มีปัญหาในชีวิต นั่นการส่งขอญาติก็คือการเสียสละวัตถุสิ่งของ ข้าวของเครื่องใช้ ที่พอจะแบ่งปันกันได้นั่นเอง ในประการที่สองก็คือ อาติ ทิพลี ก็คือการต้อนรับแขก เมื่อ มีคนมาเยี่ยมเยือนบ้าน เจ้าของบ้านก็คือ ก็จะต้องต้อนรับ จะด้วยน้ำหรือว่าจะด้วยข้าวก็แล้วแต่สถานการณ์ ดังนั้นการต้อนรับแขก หรือว่าเปิดประตูรับแขกที่มาเยี่ยมเยือน ในทางพุทธศาสนาก็ พูดถึงเรื่องการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน จะได้ผูก มิตรไมตรีกันเอาไว้ได้ ในประการที่สามก็คือ บุพเปตพี ทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย เราเกิดมาก็มี ปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติพี่น้องคอย หนุน ให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ได้ เมื่อท่านเหล่านั้นที่มีพระคุณต่อเรา เมื่อท่านล่วงลับดับขันไปแล้วสิ่งที่ เราพอมีกำลังที่จะทำได้ ก็คือต้องบูชาคุณของท่านเหล่านั้น ด้วยการทำบุญอุทิศให้ท่าน การทำบุญอุทิศให้ ญาติพี่น้อง หรือว่าคนที่มีพระคุณต่อเรา เราก็ได้ หลักธรรมที่ว่า กตัญญูกตเวทีก็คือ เมื่อรู้ว่าใครมีพระคุณต่อเราก็ กระทำตอบแทน และเราก็ได้บุญได้กุศลที่ทำอย่างนั้นไปด้วยได้ประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยนั่นเอง ในประการที่สี่ก็คือ ราชพลี การเสียภาษีอากร ซึ่งเราก็ทำกันอยู่แล้ว โดยการ ซื้อของหรือว่าวัตถุต่างๆเขาก็มีการหักภาษีเข้ารัฐอยู่แล้ว ในประการที่ห้าก็คือ เทวตาพลี ทำบุญอุทิศให้เทวดา เทวดาที่ รอส่วนบุญจากเรา ก็มีอยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาแล้วจะสุขสบาย แต่ว่าสิ่งที่เราควรเกื้อกูล เทวดาที่ไปเกิดในเทวโลกอาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ของเราก็ได้ แต่เราเมื่อทำบุญครั้งใดก็อุทิศให้เทวดาด้วยก็ไม่เสียหายอะไร ท่านเหล่านั้นเมื่อได้รับบุญรับกุศลที่บรรดาคนที่อยู่ในโลกมนุษย์ทำแล้ว ก็ต่างอนุโมทนาสาธุการ และก็จะช่วยคุ้มครองป้องกัน ให้เรามีสุขมีความเจริญ นี่เป็นพีห้าอย่างในทางพุทธศาสนาว่า ถ้าเราทำแล้วเราก็ได้ประโยชน์ ก็คือได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าได้บุญได้การที่เราได้เสียสละไปด้วยนั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร